ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น เปิดฉากฤดูกาล 2025 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship 2025 หรือ ARRC ที่ผ่านการดวลความเร็วทั้ง 2 race ที่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตช่วง GP Race Access by Idemitsu จะนำคุณผู้ชม World of Speed ลงแทร็กเก็บตกสีสันการแข่งขันมาฝากกันครับ เริ่มจาก Idemitsu ผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น ที่เป็น title sponsor ประจำการแข่งขัน จัดเต็มห้อง Hospitality สำหรับนักแข่ง ทีมแข่ง และแขกระดับ VIP พร้อมกันนี้ยังต้อนรับเหล่าแฟนๆ โดย Idemitsu Lady ที่มาสร้างสีสันตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ โดยพวกเธอทำหน้าที่สาวถือร่มให้กับนักแข่งทุกทีมทั่วเอเชีย ที่ Idemitsu ของแต่ละประเทศให้การสนับสนุน รวมถึงยังทำหน้าที่เชิญรางวัลในช่วงของพิธีมอบรางวัลในทุกรุ่นการแข่งขันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสีสันที่ช่วยดับร้อนในศึก ARRC หนนี้เลยทีเดียวล่ะครับ
อิเดมิสึ
ส่วนไฮไลท์สำคัญก็คือการที่แฟนความเร็วเข้ามาร่วมเชียร์นักบิดไทย ที่รายการนี้ลงทำการแข่งขันกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และทำผลงานเข้าเป้า คนไทยได้เฮกันตั้งแต่สนามแรก เริ่มตั้งแต่รุ่นใหญ่ Asian Superbike 1000 cc โดยชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์จาก Honda Racing Thailand โชว์ฟอร์มเหนือชั้น เหมาชัยชนะในรุ่นใหญ่ทั้ง 2 race พร้อมประกาศล่าแชมป์เอเชียสมัยแรกของตัวเองให้ได้ในฤดูกาลนี้
ผมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะค่ายไหน แบรนด์ไหน ชาติไหน ผมคนไทย ผมสู้เต็มที่
นอกจากนี้แฟนบิดค่ายยามาฮ่ายังได้เฮจาก double podium จาก 2 รุ่น ทั้งไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำในรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 และตีอนุภาพซามูลในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ขณะเดียวกันยังได้ต้อนรับสแตมอภิวัตวงธนานนท์เจ้าของแชมป์เอเชียรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 คนล่าสุด ที่ย้ายสังกัดมาขี่ BMW เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสครั้งแรกของนักบิดเจ้าของฉายา นักบิดหน้าฟ้าประทาน จูเนียร์ซามูเอล คอนเบนโต จากทีม AVRP ที่ได้โอกาสเข้ามาแข่งขันเพื่อเก็บประสบการณ์ในระดับเอเชีย ร่วมกับทีม Victor Racing
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่มาได้ขี่เอเชียครั้งแรกนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่เขาเชิญมาขี่นะครับ ก็เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งที่อยากมาขี่ในรายการใหญ่นะครับ มาขี่กับพี่ๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณ วิชอเรซิ่งทีมมากครับที่ให้โอกาสผมได้มาขี่ในรายการเอเชียโรดเรซิ่งครับต้องขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้ในช่วงการแข่งขัน ฝ่ายจัดยังจัดกิจกรรม Pit Walk Asia Road Racing 2025 ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนความเร็วได้ใกล้ชิดกับนักบิดคนโปรดจากทีมแข่งชั้นนำทั่วเอเชีย รวมถึงนักแสดงหนุ่มหล่อ โอม ภาวัตจิตสว่างดี เจแปน พานุพันธ์จันทนวงศ์และอินฟลูเอนเซอร์มอเตอร์สปอร์ตน้องแพรทวินันท์เพิ่มพูน นอกจากนี้ยังมีสีสันจาก Race Queen สาวสวยขวัญใจคอมอเตอร์สปอร์ตที่มาร่วมสนุกกับแฟนๆ อีกด้วย ปิดท้ายที่บทสรุปการแข่งขันสนามแรก จากคุณตนายสิริชาญวิทยารม ผู้บริหารสนามแข่ง BRIC มองว่า Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship 2025 มีครบทุกรสชาติทั้งในและนอกสนาม ถือเป็นการเปิดซีซั่นของเอเชียได้อย่างสมบูรณ์แบบ
จริงๆต้องเรียกว่าสนามนี้ครบเครื่องทั้งร้อนทั้งฝนนะครับมันมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าสนุก แล้วก็สุดท้ายในรุ่นใหญ่สุดของเรารุ่นสุดท้ายของการแข่งขันก็เรียกว่ามีความสุขสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตคนไทยทุกคนนะครับก็เรามีนักแข่งไทยคุณชิมนักคลินทร์ได้แชมป์ในรุ่นใหญ่สุดนะครับSD 1000ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับสนามแรกที่การแข่งเนี่ยมันมีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมา ถ้าดูจากการแข่งขันในปีนี้เนี่ยผมคิดว่ารถต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูสี เราเชื่อว่าการขับเคี่ยวต่างๆเนี่ยน่าจะยืนจนถึงสนามสุดท้ายและกลับมาตัดสินแชมป์ในบ้านเรานะครับก็อยากให้แฟนๆเนี่ยติดตามช่วยลุ้นเชียร์นักแข่งไทยในทุกๆสนามที่เขาไปแข่งในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นที่มาเลเซียญี่ปุ่นต่างๆนะครับผมว่าการแข่งปีนี้สนุกเข้มข้นแน่นอน แล้วก็สนามสุดท้ายนะครับก็กลับมาลุ้นแชมป์ที่เมืองไทยก็ติดตามนักแข่งไทยได้ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ